โอ้วันนี้นะคะมาเจอกับม้าลาย นี่มาอ้าวม้าลายไม่ร้องแล้วน้องๆว้าว ม้าลายเป็นอะไร ม้าลาย โอ้นี่ค่ะ ม้าลายนะคะชวนน้องหมานะคะพี่ควายพี่หมู แล้วก็พี่ไดโนเสาร์นะคะมานอนเล่นตรง สวนดอกไม้กันนะคะนี่ พี่ม้าลายของเรา เสียงอ่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไงนะคะน้องๆ โอ้ แล้วก็มาดูนะคะ พี่หมู พี่หมูของเรา โอ้ พี่หมูนะคะ ร้องดังมากเลยค่ะน้องๆไหนลองเดินไปก่อนดิ โอ้ จับไม่ทันเลยนะคะแบบนี้ นี่ พี่หมู นี่ มาดูค่ะ พี่หมา หมาห้องๆนะคะนี่ โอ้ โอ้ น้องหมาน่ารักมากเลยค่ะน้องๆ โอ้ โอ้ยน้องหมาน่ารักจังเลยค่ะ มาดูพี่ไดโนเสาร์สีแดงของเราบ้างค่ะนี่ โอ้ พี่ควาย พี่ไดโนเสาร์นอนก่อนนะคะ พี่ควาย พี่ควายก็ไม่เดินนะคะตัวนี้ มีแต่เสียงนะคะนี่ โอ้ สู้น้องหมาไม่ได้เลยค่ะนี่ อ๋อ โอ้ โอ้ ค่ะหากน้องๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะวันนี้นะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ